สวัสดีครับ FC สุผู้สุคนนะครับ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งการเล่นแถนคือเก่านะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ฟังเสียงแคนม่วนๆ จากอาจารย์หมอแคนแถนนะครับ จากวังหินนะครับ คือหมอแคนจอยนะครับ หรือครูบาจอยนะครับ ครับ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงไปเรื่อยๆ นะครับ มื้อนี้เฮาก็มาชมการเล่นแถนของบ้านบัวระรมย์นะครับ ตัวนี้คือ EP 2 นะครับ หรือยกที่ 2 ยกสุดท้ายนะครับ เพราะว่าทางนั้นเพิ่นเล่นสองยกนะครับ แล้วก็สิเอาขวัญให้เจ้าของแถนหรือเจ้าของข่วงนะครับ รับชมรับฟังไปพร้อมกันนะครับ บ่ได้ดอก บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังดอก
บ่สุกปานใด เอาสามัคคีทำกัน ต้มพร้อมกันแม่นบ่ คิดว่านั่นที่สันแต่ว่าสัน
เบิ่ง
พูดอยู่เลย
โอ้ ซ้ำพอแซ่บๆ พอดีแล้ว บ่เป็นหยังดอก
เอาละ เบิ่งข้างนอกมันเอาก็เอาละ ตัวนั้นต้มก้อนสิแม่นติ แต่ตัวนี้ต้มก้อนล่ะ ตัวนั้นสิบ่เละบ่
ตัวใดล่ะ
เอาไปต้มอีกจักคราวเป็นหยังล่ะ
เจน เจน ต้มบ่ค่อยสุก
ต้มใหม่
ฮะ
ไปบอกให้เสี่ยวเซาแหน่ เสี่ยวก็เมื่อย บ่ได้เสี่ยว เสี่ยวเมื่อย
ตั้งมันให้มันตายไป
ครับ ตอนนี้คือขั้นตอนการเอาขวัญนะครับ เอาขวัญให้เจ้าภาพนะครับ แทนเจ้าภาพนะครับ โดยครูบานายนะครับ บ้านบัวระรมย์ ตำบลตองปิด อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ข้อยขอเชิญขวัญเจ้านางพญาฟ้าว่า ปีนี้คือเพิ่นว่า ปีที่ 3 ของใส่งาน ปีนี้เป็นมงคลสมบูรณ์พูนทวี ปีนี้เป็นผู้ดีในทุกอย่างทุกประการ เวมังมังมะมาเสยะมหาคีรัตยา เวมังมาเสยะมาคีเหติ ว่ามาเสยะมาเสเหติมังรัตยะมันทาเส มันทราชมาเส คำคำค่อยคำคนคือหลัดนันทา คำคำว่องก็เปิ้นว่ามันขึ้นสลาด จึงได้ว่าสัมมาราชมาคีสัมมาราชเหติวา กูราคานมาเอิ้นเทิงเจ้าแม่พญา กูราคานมาเอิ้นเทิงเจ้าหมู่เจ้าขนคู่สลดจากที่สังวาน ให้สมบูรณ์พูนทวี มุมัง มุมัง มาสยะนาคีเว เวมะมหาสัจจะมาเสมังคา มังคะมาคะพยะมาคีเสวา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย มังคะเสมาราชมาเสโหติ เจ้าค้ำเจ้าคูณเจ้าสมบูรณ์พูนทวี เจ้าสมบูรณ์พูนทวีทุกอย่าง ยิ่งไปบอกเหมาะคำมาราชนันทยานาคี ในคายคู่บูชาในคาถามงคล จงมาเกิดเจ้าค้ำเจ้าคูณเจ้าสมบูรณ์พูนทวี กูราคานมาเดินเทิงเจ้าว่า ว่ามาเยอะขวัญ
มาเด้อขวัญ
มังยะตยา มุมะมาสยะนาคี ที่กบก้มป่ายนางแข้งอิงลาน มิ่งมังบาราสังเหติ สัมมาราชมาสัพพยะมาคีสัง มันทราชเหติ ปาทยะมังโค มังโคนั่งมันสยะมาคี ด้วยพุทธรัตนัง ธรรมรัตนัง สังฆรัตนัง จงสมบูรณ์พูนทวี สมบูรณ์ได้ทุกอย่าง กูราคานมาเดินเทิงเจ้าว่า ว่ามาเยอะ
ครับ นี่คือการเอาขวัญนะครับ เอาขวัญเป็นที่เรียบร้อยนะครับ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ